ค่ะและเรานะคะก็อยู่กับนิทรรศการเทคโนโลยี ICT ของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ครับผมเด็กชายณชนนท์ปั้นจันทร์ครับเป็นตัวแทนของกิจกรรมเทคโนโลยี ICT ครับ ซึ่งในกิจกรรมเทคโนโลยี ICT ของพวกเรานั้นมีทั้งหมด 2 กิจกรรมใหญ่ๆครับ คือ 1. กิจกรรมการจัดการเรียนการสอน ออนไลน์ของอาจารย์ครับและ 2. กิจกรรมหุ่นยนต์ครับซึ่งหุ่นยนต์ที่เรานำมาในวันนี้มีทั้งหมด 3 ประเภท คือ 1. หุ่นยนต์เดินตามเส้น 2. หุ่นยนต์วิบากและ 3. หุ่นยนต์ mBot ครับ พวกเราจะขอสาธิตในหุ่นยนต์ของพวกเรานะครับ
ซึ่งกิจกรรมแรกนะครับก็จะเป็นกิจกรรมหุ่นยนต์เดินตามเส้นครับ ซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยก็จะมีส่วนประกอบสำคัญก็คือเซ็นเซอร์ LR ครับ ซึ่งเซ็นเซอร์ LR เนี่ย จะทำหน้าที่ปล่อยรังสีอินฟราเรดออกมาครับ เมื่อไปกระทบกับสิ่งกีดขวางนะครับ ก็จะสะท้อนกลับมาที่ตัวหุ่นยนต์ของเรานะครับ ซึ่งสิ่งกีดขวางของเราก็คือเป็นพื้นสีขาวนะครับ แล้วก็ทำให้หุ่นยนต์เนี่ยสามารถเดินตามเส้นสีดำได้เท่านั้นครับ แล้วส่วนโค้ดเนี่ยเราก็เขียนให้หุ่นยนต์เนี่ย track เส้นสีดำหรือว่าตรวจจับเส้นสีดำครับ และให้เดินตามเส้นสีดำเท่านั้นครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยก็สามารถนำไปพัฒนาต่อได้เป็น รถไร้คนขับ หรือว่าจะเป็นรถวีลแชร์ที่ สามารถควบคุมเองได้ครับขออนุญาตสาธิตครับ
โดยกิจกรรมของเรานะครับจะเป็นหุ่นยนต์วิบากครับ โดยหุ่นยนต์ที่เรานำมาสาธิตนะครับ เราจะทำเป็นขั้นตอนครับ ขั้นตอนที่ 1 ประกอบหุ่นยนต์ ขั้นตอนที่ 2 เขียนโค้ด ขั้นตอนที่ 3 ทดสอบวิ่งหุ่นยนต์ ขั้นตอนที่ 4 ปรับปรุงและแก้ไขครับ หุ่นยนต์ที่เรานำมาสาธิตนะครับ สามารถนำไปวิวใช้ในอนาคตได้ โดยสามารถนำไปช่วยผู้คนใน การประสบอุบัติเหตุดินโคลนถล่มได้ครับ เพราะล้อมีขนาดใหญ่สามารถลุยวิบากได้ครับ ขออนุญาตสาธิตครับ
แล้วก็กิจกรรมที่ 3 ครับ เป็นหุ่นยนต์ mBot ครับ ซึ่งหุ่นยนต์ของพวกเรานั้นจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด เซ็นเซอร์ที่ใช้คือ อัลตราซาวด์ครับ โดยเราจะทำภารกิจให้หุ่นยนต์ช่วยเหลือสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์ตอนเวลาน้ำท่วมครับ โดยหลักการทำงานคือเมื่อเราใส่น้ำเข้าไปในแท้งทำให้เซ็นเซอร์ที่อยู่ในแท้งลอยขึ้น กระทบกับอัลตราซาวด์เซ็นเซอร์ของหุ่นยนต์ครับ แล้วหุ่นยนต์จะเริ่มเดินครับ โดยในอนาคตเราสามารถใช้ได้จริงในสวนสัตว์ครับ ขออนุญาตสาธิตนะครับ
ค่ะในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน หรือที่เราเรียกกันว่าการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ค่ะ ทางโรงเรียนนะคะจะใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ก็ต่อเมื่อทางโรงเรียนนะคะ ไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้ตามปกติ ตัวอย่างเช่นนะคะ สถานการณ์ เชื้อไวรัสโคโรนาที่ผ่านมานะคะทำให้โรงเรียนเนี่ยไม่สามารถเปิดทำการสอนได้ตามปกติ โรงเรียนจึงได้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ วันนี้ก็จะมาสาธิตในส่วนของการใช้ Google Classroom ค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ Google Classroom ค่ะ Google Classroom เนี่ยสามารถสร้างงานเอกสาร สไลด์งาน แล้วก็ฟอร์มต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ย Google Classroom ยังลิงก์ไปถึง Google Meet นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Google Meet ค่ะ คุณครูเนี่ยก็จะสามารถนำเสนอสไลด์สอนนะคะ ให้นักเรียนดูได้เห็นภาพ แล้วก็นักเรียนเนี่ยสามารถโต้ตอบกับคุณครูได้ทั้งผ่านทางช่องแชทเสียงแล้วก็ในรูปแบบของวิดีโอค่ะ
ในกิจกรรม กลุ่ม ICT ของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ